ห้า วิธีนี้ที่ใช้การเร่งคลอดให้คลอดตามกำหนดมีวิธีไหนบ้างเดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึง ห้า วิธีที่ใช้เร่งคลอดนะคะให้คุณแม่คลอดตามกำหนดไม่เกินอายุครรภ์ สี่สิบสอง สัปดาห์นั่นเองนะคะมีคุณแม่ตั้งครรภ์หลายๆท่านนะที่อยากจะคลอดเองไม่อยากผ่าตัดคลอดแต่ว่าการคลอดเองตามธรรมชาติก็มีจุดด้อยอย่างหนึ่งก็คือทำให้เราไม่รู้วันเวลานะคะในการคลอดที่ชัดเจนคุณแม่ที่ทำงานอยู่นะคะก็กะไม่ถูกเลยว่าจะไปคลอดเมื่อไหร่ดีต้องรอเจ็บท้องก่อนไหมเจ็บท้องแล้วเมื่อไหร่นะคะถึงจะคลอดกำหนดระยะทางกำหนดเวลาไม่ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีคุณแม่หลายๆคนนะคะที่ตั้งครรภ์อายุครรภ์ครบ สี่สิบ สัปดาห์แล้วแต่ยังไม่คลอดยังไม่มีวี่แววของการเจ็บครรภ์จริงมีแต่การเจ็บครรภ์เตือนเจ็บท้องปั้นแล้วก็หายไปไม่มีเจ็บถี่ขึ้นแรงขึ้นสักทีก็ทำให้เราไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะคลอดเมื่อไหร่นะคราวนี้จะพูดถึง ห้า วิธีนี้ที่ใช้ในการเร่งคลอดให้คลอดตามกำหนดไม่เกินกำหนดคำว่าคลอดครบกำหนดก็คืออายุครรภ์ สามสิบแปด สัปดาห์ถึงไม่เกิน สี่สิบสอง สัปดาห์ อันนี้เรียกว่าครบกำหนดนะคะ บางคนเกิน สี่สิบ สัปดาห์บ้างเล็กน้อย แต่ไม่เกิน สี่สิบสอง สัปดาห์ ก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงของการคลอดครบกำหนดอยู่นั่นเองค่ะ คราวนี้หากคุณแม่อายุครรภ์ครบ สี่สิบ สัปดาห์แล้วยังไม่คลอด เหลือเวลาอีกไม่ถึง สอง สัปดาห์ใช่ไหมคะ ที่เราจะต้องคลอดเองตามธรรมชาติ มีวิธีไหนบ้างที่เราใช้เร่งในการคลอดนะคะ ไม่ให้เกิน สี่สิบสอง สัปดาห์ ซึ่งการเร่งคลอดก็มีทั้งแบบตามธรรมชาติ หรือแบบที่คุณแม่สามารถเร่งได้เองนะคะ แล้วก็มีวิธีที่คุณหมอคุณพยาบาลนะคะ ใช้ในการเร่งคลอด วิธีแรกเลยนะคะ คือวิธีที่คุณแม่ใช้เร่งเองด้วยตนเองตามธรรมชาติ ซึ่งวิธีการเร่งด้วยตนเองตามธรรมชาติเนี่ยอาจจะไม่เห็นผลดีเท่าที่ควรนะคะ เช่นการเดินบ่อยๆนะคะ จะสังเกตเห็นว่าคุณแม่อายุครรภ์ที่ครบกำหนด เมื่อไปตรวจภายในนะคะ ปากมดลูกยังไม่เปิดหรือเปิดแค่เล็กน้อย คุณหมอคุณพยาบาลก็จะแนะนำว่าให้คุณแม่เดินบ่อยๆ ซึ่งการเดินบ่อยๆนะจะช่วยให้ปากมดลูกของเราเนี่ยค่ะมีการเปิดเพิ่มมากขึ้น แต่อาจจะไม่ได้ช่วยเยอะ เรื่องของการเดินแล้วก็เป็นเรื่องของการนั่งนะคะ นั่งท่ายองๆ นั่งท่าผีเสื้อ ก็จะช่วยเพิ่มการเปิดของปากมดลูก หรือแม้กระทั่งการกระตุ้นหัวนมนะ เพื่อที่ให้มดลูกหดรัดตัวหรือว่าบีบรัดตัว หรือแม้กระทั่งการมีเพศสัมพันธ์ ก็เป็นสิ่งที่เราใช้ในกระบวนการกระตุ้นคลอดนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณแม่สามารถทำได้เองนะคะ สำหรับกระบวนการตามธรรมชาติ คราวนี้เหลืออีก สี่ วิธีนะคะในการกระตุ้นคลอดหรือว่าเร่งคลอดที่คุณหมอคุณพยาบาลใช้มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งไปแล้วนะคะ คือเร่งเองตามธรรมชาติสำหรับคุณแม่ ข้อที่สองนะคะก็คือการตรวจภายในค่ะ ซึ่งคุณหมอนะคะจะตรวจภายในเมื่อคุณแม่อายุครรภ์ครบ สามสิบแปด สามสิบเก้า สัปดาห์ขึ้นไปแล้ว เปิดตรวจดูว่าปากมดลูกมีการเปิดหรือยัง ถ้ามีการเปิดแย้มๆนะคะ แง้มๆอ่าคุณหมอก็อาจจะช่วยนะคะมือในการที่จะถ่างขยายปากมดลูกให้เปิดเพิ่มมากขึ้น อันนี้เรียกว่าเป็นการตรวจภายในกระตุ้นปากมดลูกนั่นเอง วิธีที่สองนะคะก็คือการที่คุณหมอเจาะน้ำคร่ำนะคะ การเจาะน้ำคร่ำเนี่ยเป็นวิธีการใช้เร่งการคลอดได้ดีเลยนะคะ แต่การเจาะน้ำคร่ำต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอ ปากมดลูกต้องเปิดดีนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องของภาวะสายสะดือย้อย ไม่มีปัญหาเรื่องของท่าหรือสวนนำเด็กนะคะ ซึ่งการเจาะถุงน้ำคร่ำเนี่ยทำให้คุณแม่เนี่ยคลอดได้เร็วขึ้น แต่ต้องเป็นคุณหมอหรือคุณพยาบาลผู้เชี่ยวชาญในการเจาะน้ำคร่ำ ซึ่งการเร่งคลอดแบบนี้ถือว่าค่อนข้างเห็นผลชัดเจนนะคะสำหรับการเจาะน้ำคร่ำ วิธีที่สามนะคะก็คือการตรวจภายในเพื่อเปิดปากมดลูก ซึ่งต่างจากข้อสองนะคะ การตรวจข้อสองคือเป็นการตรวจแค่เอ๊ะดูว่าปากมดลูกเปิดไหม แต่การตรวจภายในข้อที่สามเนี่ย เมื่อปากมดลูกของแม่เปิดแล้ว สามสี่ เซนขึ้นไปแล้ว อยู่ในระยะ active phase แล้ว การตรวจภายในก็จะช่วยการเปิดขยายนะคะ กวาดปากมดลูกให้เปิดขยายเพิ่มมากขึ้น ก็เป็นวิธีการเร่งคลอดอีกอย่างหนึ่งที่คุณหมอพยาบาลใช้ทำในห้องคลอดนั่นเองค่ะ วิธีที่ห้านะคะ ก็คือการใช้ยาเร่งคลอดนะคะ การใช้ยาเร่งคลอดเนี่ยจะต้องอยู่ในคำสั่งของแพทย์เท่านั้นนะคะ ซึ่งจะให้ยาเร่งคลอดทาง ใส่น้ำเกลือนะคะ อาจจะ ยาเร่งคลอดนั้นเรียกว่าออกซิโตซิน ก็จะผสมเข้าไปในน้ำเกลือนะคะ แล้วก็ให้ในปริมาณที่ละเล็กละน้อยนะคะ เข้าทางเส้นเลือดดำเพื่อจะค่อยๆเพิ่มนะคะ การหดรัดตัวของปากมดลูก ซึ่งการให้น้ำเกลือเนี่ยต้องอยู่ในคำสั่งของแพทย์และในการดูแลของพยาบาลเฝ้าคลอดเท่านั้นนะคะ หรืออาจจะเป็นการใช้ยาเหน็บนะคะ โพรสตาแกลนดินนะ ช่วยในการเร่งเปิดขยายของปากมดลูก แต่การใช้ยาเหน็บตรงบริเวณปากช่องคลอดเนี่ย ปากมดลูกเนี่ยค่ะ คุณหมอก็จะไม่ค่อยแนะนำนะคะสำหรับคุณแม่ที่อายุครรภ์ครบกำหนดนะ ส่วนใหญ่จะใช้กับคุณแม่ที่ทารกเสียชีวิตในครรภ์นะคะ ในการใช้โพรสตาแกลนดินเนี่ยในการเปิดขยายของปากมดลูกนั่นเองค่ะ นี่คือ ห้า วิธีที่คุณหมอคุณพยาบาลนะคะ ใช้เร่งคลอดเพื่อที่จะไม่ให้คุณแม่ตั้งครรภ์เกินกำหนด ซึ่งวิธีแรกเป็นวิธีตามธรรมชาติคุณแม่สามารถทำได้เลยปฏิบัติได้เลยนะคะสำหรับการเดินบ่อยๆ การกระตุ้นหัวนมนะ การมีเพศสัมพันธ์หรือการนั่งท่ายองๆ แต่อีกสี่วิธีหลังเนี่ยจะเป็นเรื่องของคุณหมอคุณพยาบาลที่ดูแลนั่นเองค่ะนี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง และหัวใจกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ